บริษัท ทีซีที วาตาชิ กรุ๊ป จำกัด
การเดินทางที่ยาวนาน บริษัท TCT วาตาชิกรุ๊ปใช้เวลากว่า 30 ปี ที่จะมายืนที่จุดนี้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนาน TCT จากถนนสายนี้ถนนบรรทัดทอง โดยเริ่มจากธุรกิจ accessory แบรนด์ D-Tech เริ่มเปิดร้านที่ห้างสรรพสินค้าพันทิปประตูน้ำ และเริ่มเพิ่มธุรกิจอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยแบรนด์วาตาชิ ด้วยขนาดธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ จึงได้มีการเพิ่มพนักงาน คุณชองทองซิเล็งเห็นว่าจะต้องมีการขยับขยาย เพื่อให้มีการทำงานให้มีประสิทธิภาพ จึงได้สร้างตึก TCT ณ ซอยพัฒนาการ 20 แยก 5 ซึ่งแล้วเสร็จในปี 2553 และได้ทำการย้ายสำนักงานใหญ่มาที่ตึกดังกล่าวกว่า 30 ปีที่บริษัท TCT วาตาชิกรุ๊ปไม่เคยหยุดพัฒนา เราจึงได้รวบรวมแบรนด์เทคโนโลยีชั้นนำกว่า 13 แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีรักษาความปลอดภัย เทคโนโลยีโซลาร์ rooftop accessory และรวมไปถึงระบบ EV Charger ด้วยวิสัยทัศน์อันก้าวไกลของคุณชองทองซิ ที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆ ให้ไปสู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย จึงได้จัดตั้งศูนย์ TCT Service Center ขึ้น เพื่อกระจายความรู้และให้คำปรึกษาด้านเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นสาขาหาดใหญ่ ชลบุรี สุพรรณ ขอนแก่น และเชียงใหม่ พวกเราทีม TCT วาตาชิกรุ๊ปพร้อมให้บริการจากทีมช่างที่มีประสบการณ์ และบริการท่านอย่างเต็มที่เพื่อความพึงพอใจของลูกค้า ปัจจุบันมีตัวแทนจำหน่ายที่ไว้ใจบริษัท TCT วาตาชิกรุ๊ปทั่วประเทศ ทางเราจึงได้จัดกิจกรรมดีๆ แทนคำขอบคุณที่ทุกท่านไว้ใจเรา
บริษัท มุ่งมั่นพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ พร้อมนำนวัตกรรมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ทันสมัยและวางใจได้ 100% มุ่งมั่นสร้างคุณค่าส่งมอบความเชื่อมั่นในการบริหารตามหลักธรรมาภิบาลที่ดี สร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้เพื่อผูกพันให้พนักงานเติบโตไปพร้อมกัน และทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข มุ่งมั่นส่งมอบความเอาใจใส่ ความรับผิดชอบต่อชุมชนสังคม และสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน บริษัท ทีซีที กรุ๊ป วาตาชิ จำกัด มีสวัสดิการต่างๆ ดังนี้ ประกันสังคม เงินปรับทดลองงาน เงินโบนัสตามผลงาน เงินปรับประจำปี เบี้ยขยัน ค่าคอมมิชชั่น ประกันรถยนต์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ 14 วันต่อปี วันลาพักร้อนตามอายุงาน วันหยุดวันลาตามกฎหมาย วันหยุดในเดือนเกิด 1 วัน งานเลี้ยงบริษัทประจำปี การฝึกอบรมฝึกทักษะพนักงานในการทำงาน เงินช่วยเหลือศพบิดามารดาคู่สมรสและบุตร